สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณนุ่นจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลย
การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดค่ะ เราไปรู้จักชนิดของเครื่องชั่งกันก่อนนะคะ เครื่องชั่งชนิดสปริง เครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วง เครื่องชั่งสองแขนหรือเครื่องชั่งยา เครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องชั่งไฟฟ้า เรามาดูส่วนประกอบของเครื่องชั่งชนิดสปริงกันนะคะเด็กๆ อันดับแรกนักเรียนสังเกตไหมคะว่าข้างหน้านี้ที่เราเห็นจะเรียกว่าเหมือนหน้าปัดคล้ายๆอะไรคะ ใช่ค่ะ คล้ายๆหน้าปัดนาฬิกาเลย ซึ่งมันมีส่วนประกอบคล้ายๆกัน นักเรียนสังเกตขีดเล็กๆขีดแรกนี้ไหมคะ อันนี้จะเรียกว่านับจำนวนเป็นขีดหรือว่าเป็นกรัม ขีดต่อไปเรื่อยๆเราจะนับได้ประมาณสิบขีด มันจะอยู่ตรงเลขหนึ่ง อันนี้ที่เป็นขีดยาวๆขึ้นมาหน่อย อันนี้เรียกว่ากิโลกรัมหรือว่ากรัม ส่วนประกอบอีกอันนึงคือเข็มชี้น้ำหนัก ซึ่งเข็มอันเนี้ยถ้าเป็นนาฬิกาจะมีสองเข็ม แต่ถ้าเป็นเครื่องชั่งเขาจะมีแค่หนึ่งเข็มนะคะ และหนึ่งขีดก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม สิบขีดจะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ลองนับกันดูนะคะ นักเรียนมาช่วยกันดูเมื่อกี้เราเรียนรู้ไปแล้วว่าส่วนประกอบมีอะไรและนับจำนวนยังไง มาดูข้าวสารอันนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ มันคือหนึ่งขีดหรือหนึ่งร้อยกรัม มาดูข้าวสารสองถุงนี้กันว่าหนักเท่าไหร่ อ่า เก่งมาก สองขีดค่ะ มาช่วยคุณครูดูข้าวสารสามถุงนี้ว่าหนักเท่าไหร่คะ นับดูสิ หนึ่ง สอง ค่ะ ถูกต้อง สามขีด ครูเพิ่มข้าวสารไปอีกหนึ่งถุง มาช่วยคุณครูดูสิคะว่าข้าวสารอันนี้หนักเท่าไหร่ ใช่ค่ะ หนักสี่ขีด ครูมีข้าวสารห้าถุงแล้ว นักเรียนลองดูสิคะว่ามันหนักเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขีด หรือว่าครึ่งกิโลกรัม นักเรียนมาช่วยคุณครูดูนะคะว่าข้าวสารมีน้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้ หนึ่งกิโลกรัมหรือสิบขีดแล้ว แล้วมันก็มีอีก หนึ่งขีดรวมกันเท่ากับ หนึ่งกิโลกรัมหนึ่งขีดค่ะ นักเรียนมาช่วยคุณครูดูนะคะว่าข้าวสารอันนี้มีเท่าไหร่คะจากที่เราเรียนรู้กันแล้ว หนึ่งกิโลแล้วมีอีกขีดเล็กๆอีกหนึ่งขีดสองขีดรวมเป็น ใช่ค่ะ หนึ่งกิโลกรัมสองขีด ข้อนี้ล่ะคะว่าข้าวสารมีเท่าไหร่ เก่งมากค่ะ หนึ่งกิโลกรัมสามขีด เด็กๆช่วยครูดูนะคะว่าข้าวสารมีเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ หนึ่งกิโลกรัมสี่ขีด อันนี้ล่ะคะว่าข้าวสารมีเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งกิโลกรัมห้าขีดหรือหนึ่งกิโลกรัมครึ่ง ตอบเท่าไหร่คะข้าวสารมีน้ำหนัก หนึ่งกิโลกรัมหกขีดเก่งมากเลยค่ะ ข้าวสารหนักเท่าไหร่คะเด็กๆ อ่า เก่งกันจังเลยค่ะ ตอบกันได้ด้วยคือหนึ่งกิโลกรัมเจ็ดขีด ข้าวสารหนักเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากค่ะ ตอบหนึ่งกิโลกรัมแปดขีด อันนี้ข้าวสารหนักเท่าไหร่คะ โอ้ย เก่งกันทุกคนเลย ตอบหนึ่งกิโลกรัมเก้าขีด ข้าวสารเยอะขึ้นแล้ว อันนี้ตอบเท่าไหร่คะ ชี้ตรงเลขสอง ตอบ สองกิโลกรัมหรือยี่สิบขีดค่ะเด็กๆ เพราะว่าหนึ่งกิโลกรัมเราเท่ากับสิบขีดนะคะ มาทายน้ำหนักกุ้งกันดีกว่านะคะว่ากุ้งหนักเท่าไหร่ อ่า ถูกต้องค่ะ สองกิโลกรัมกับอีกห้าขีดหรือสองกิโลกรัมครึ่ง แล้วแตงโมผลนี้หนักเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ แตงโมมีน้ำหนัก สองกิโลกรัมเจ็ดขีดค่ะ ฟักทองผลนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ ใช่แล้ว เก่งมากๆเลยค่ะ สี่กิโลกรัมห้าขีดหรือ สี่กิโลกรัมครึ่ง
เรียนจบแล้วนะคะ เป็นยังไงเข้าใจกันไหม อย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพ สวมหน้ากากอนามัยเป็นประจำ ล้างมือบ่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ